เราจะต่อสายไปที่ท่านผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตท่านผู้ว่าณรงค์วุ่นซิ้ว
ค่ะอ่ะ พร้อมแล้วไปกันที่
เรื่องที่ต้องสนทนากันก็คือสถานการณ์ ด่านแตกที่ภูเก็ต
ใช่ภูเก็ตด้วยแล้วเขามีแผนจะทำ sandbox จะต้องล้มจะเลิกอะไรหรือเปล่าไปกันที่ท่านผู้ว่าณรงค์นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ขออัปเดตสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในภูเก็ตสักนิดสิครับ
ครับ
กระทั่งถึงเช้าวันนี้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
ตัวเลขอยู่ที่จำนวน82รายครับท่านครับ
ยังนิ่งอยู่ที่ 82 รายนับจากวันแรกที่เจอก็คือวันที่3เมษายนเนี่ยนะฮะ
ซึ่ง ครับถูกต้องครับท่านครับ
จาก3 เมษายนที่เจอวันแรกกระทั่ง
ซึ่ง
ถึง 12
ถึงเมื่อวาน12ก็คือตัวเลขนิ่งอยู่ที่82ราย ดูจากเส้นกราฟแล้วก็เท่าที่พูดคุยกับสสจ.จังหวัดนะครับ เส้นกราฟนี้มันจะนิ่งอยู่แค่นี้หรือมันจะไปต่อฮะเท่าที่
อาจจะมีไปต่อครับซึ่งขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนที่82รายเนี่ย มีอาการ ไม่รุนแรงแล้วทั้งหมดขณะนี้อยู่ในที่โรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลเอกชนที่เราจัดไว้นะครับ
ครับครับ
ซึ่งก็ทั้งส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงซึ่งสถานบันเทิงทั้ง3แห่งนี้เราได้สั่งปิดไปตั้งแต่วันที่8แล้วก็แจ้งความดำเนินการตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปิดแหล่งบันเทิงไปทั้งหมดแล้วนะครับนอกจากแหล่งบันเทิง3แห่งแล้วเนี่ยเราก็ปิดทั้งหมดในจังหวัดแล้วครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
โอกาสที่จะเพิ่มแหล่งใหม่นี่ก็มีน้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อสั่งปิดหมด
แล้วก็ในส่วนนี้โอกาสอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งมีตัวเลขเรามีอยู่669รายเนี่ยเราได้
ค่ะ
ครับ
กักตัว14วันในสถานที่ทางเรากำหนดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะตัวที่บ้านอยู่ภายใต้การควบคุมของทางสาธารณสุขนี่นะครับ แล้วเรามีการค้นหาในเชิงรุกโดยนำรถพระราชทานเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยนี่นะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ป่าตองเราเก็บตั้งแต่วันที่11ถึง14นี้นะครับ วันละประมาณ300คนตอนนี้2วันเก็บมาได้
ครับ ครับ
608รายแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ขอถือโอกาสนี้นะครับขอแจ้งไปถึงประชาชนพี่น้องประชาชนที่คิดว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกับ สถานที่เสี่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไปรับการตรวจเชื้อได้จนถึงวันที่14อันนี้ที่ป่าตองนะครับ
ครับ
ตรงนี้ขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งว่าสำหรับ
ครับ
ในการเก็บตัวเนี่ยครับในการเก็บตัวรักษา เรามีสถานที่อยู่4เราแบ่งสถานที่เป็น4ส่วนด้วยกัน
ครับ
ส่วนแรกก็คือผู้ที่เสี่ยงมีความเสี่ยงเนี่ยเราเรียกว่า LQ เนี่ยนะครับเราเตรียมสถานที่เป็นห้องโรงแรมต่างๆไว้4แห่งกระจายอยู่ทั่วเกาะ
ครับ
แล้วก็กรณีที่เสี่ยงแล้วมีอาการป่วยซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยนะครับเราก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพดีบุกอันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารของทางโรงพยาบาลที่
ครับ
อนุเคราะห์สถานที่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วในกรณีที่ติดเชื้อกรณีที่พบติดเชื้ออย่างในส่วน82รายนี่นะครับเราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลเราก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลของเอกชนแล้วก็โรงพยาบาลถลางโรงพยาบาลป่าตองนี่นะครับเรามีอยู่95เตียงตรงนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เตรียมโรงพยาบาลสนามไว้ที่มอ.
ค่ะ
มอ.วิทยาเขตภูเก็ตนี่นะครับ
ครับ
150 เตียงตอนนี้สำหรับบุคคลกลุ่มที่
ค่ะ
ไม่ที่อาการไม่หนักมากหรือ
ครับ
มี ไม่ป่วยไม่มีอาการ
โอเค
ค่ะ
ป่วยแต่ติด
ครับ
ตรวจเจอเชื้อแต่แข็งแรง
เชื้อนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แข็งแรงครับเราไว้ที่โรงพยาบาลสนามและหรือบางคนที่ผลบอกเป็นลบแล้วระหว่างรอส่งกลับบ้านเพื่อความแน่ใจเราก็อยู่ที่นี่ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค
ท่านผู้ว่าแล้วภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เราจะนำร่องนี่ต้องล้มแผนไปเลยไหมถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้
อันนี้สายคือ ไม่ล้มครับท่านครับไม่ล้ม เพราะว่าเรามีมาตรการอื่นนอกจากเราอย่างที่ว่าแล้วนะครับในเรื่องของวัคซีนขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของวัคซีนเนี่ยเราฉีดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมีนาคมเราได้มา 4,000 โดสเราฉีดสำหรับ2คนละ2เข็ม 2,000 คนเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
ในเดือนเมษาต้นเดือนเราได้มา 100,000 โดสเราฉีดไปตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นี้ได้ไป
ครับ
92,530 ราย
ค่ะ
ครับ
เหลืออีกประมาณ 7,000 กว่านี่เรา กันไว้สำหรับพระภิกษุสงฆ์และก็กลุ่มคนเปราะบางเพราะฉะนั้น
ครับ
ในเดือนนี้เราจะได้มาอีกตามแผนนะครับอีก 100,000 โดสเพราะฉะนั้นเราฉีด2เข็มหมดได้คนไปประมาณ 100,000 แล้วนะครับ
ครับ
แล้วในเดือนพฤษภาเราจะฉีดอีกประมาณ 200,000 โดสประมาณ 100,000 คน
ครับ
ในเดือนมิถุนาก็อีก 200,000 อีก 200,000 โดส 100,000 คนนะครับ
100,000 คน
ครับ
เพราะฉะนั้น ในคิดว่าจนถึงขณะนี้นะครับเราฉีดไปได้แล้ว 22% 22% ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกนี่นะครับที่เขาก็ทำแบบแนวทางที่เราใกล้เคียงกันเนี่ยอย่างที่ประเทศซีเชลเนี่ยก็ฉีดไปแล้ว 67% มาลดีฟนี่ก็ฉีดไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
50% ของเราถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยในเดือนมิถุนาเนี่ยเราฉีดได้ถึง 70% ก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสียงระดั
อ๋อ
โอเคโ
บโลก
ค่ะ
อเค 70%
ครับ
มิถุนา
นั้นมันถ้าเกิดกี่คนครับท่านผู้ว่าครับ 70% กี่คนฮะ
กี่คนคะของภูเก็ต
70% ฮะ
70% เนี่ยคนของเรามีประมาณ 410,000 คนนะครับซึ่งก็อันนี้เรารวมเราไม่นับคนอายุ
280,000
1-18 ปีเพราะฉะนั้นเรารวมกับ คนต่างด้าวคนต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ด้วยก็ประมาณ 400,000 คนครับท่านครับที่เราตั้งเป้าจะฉีดได้
หมาย
นะครับอาทิ
ผมสงสัยว่าประชากรของเกาะภูเก็ตมันมีอยู่กี่คนกันแน่ฮะเนี่ย
ณขณะนี้ 410,000 คนนะครับ 410,000 คนเศษครับท่านครับ
410,000 คนก็คือเฉพาะที่มีภูมิลำเนามีทะเบียนบ้านอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ที่ท มีทะเบียนบ้านอยู่ในภูเก็ตครับท่านครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
แต่ว่าใน
ในความเป็นภูเก็ตมันมีคนมากกว่า
พลเมือง แฝง
410,000นะมันมีเป็นล้านเลยนะ
ประชากรแฝง
ถูกต้องครับท่านครับเพราะว่าประชากรแฝงเรามีอยู่แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ก็กลับบ้านไปเยอะนะครับตอนนี้ ก็ยังเหลืออยู่ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ได้ประมาณ 400,000 คนนะครับที่เราจะฉีดได้ประมาณนี้ครับ
อ๋อจะฉีดได้ 400,000 คน
ครับท่านครับ
อ๋อ
ต้องฉีด 400,000 ถึงจะเป็น 70% ของพลเมืองแฝงด้วยพลเมืองจริงด้วยถูกไหมคะเอาคนที่อยู่ภูเก็ตจริงๆค่ะ
ใช่ครับประมาณครับที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับท่านครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราจะกลับมาเปิดเกาะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวกลับเข้าไปอีกครั้งตั้งแต่1 กรกฎาคมมันก็จะต้องอาศัยแรงงานต่างถิ่น
กลับเข้ามา
กลับเข้าไปทำงานนะฮะเราวันนี้เราสร้างภูมิคุ้มกันเฉพาะคนที่อยู่ในถิ่นเผลอๆคนพวกนี้ เขาไม่ได้ทำงานในภาคธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหมดนะมันจะเป็นจุดอ่อนไหมเนี่ย
ใช่ คือตอนนี้ในภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ได้เข้ามาฉีดแล้วครับเพราะว่าเราเปิดโอกาสให้ทางกลุ่มนี้ก่อนโดยทางสถานผู้ประกอบการ
ครับ
ได้แจ้งความจำนงก่อนแล้วเราก็จัดคิวให้ก่อนนะครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำมาเนี่ยครับเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่เราวางไว้ว่า
โอเค
เศรษฐกิจของภูเก็ตจะได้รับการฟื้นฟูไปพร้อมกับการป้องกันการแพร่ระบาด
ครับ ครับ
กรณีที่มีปัญหาติดเชื้อขึ้นมาเราต้องจัดการได้ทันทีเราวางไว้อย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยภาพรวมของทั้งโลกเนี่ยเรายังไม่สามารถจัดการกับโควิดให้หายหมดไปได้ทันทีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราจะต้องอยู่อาศัยอยู่กับมันได้อย่างไรนะครับท่านครับ
ครับ ครับ โอเค ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในช่วงนี้เราถือว่าเป็นการทดสอบระบบถ้า เราทดสอบระบบก่อนว่าในถ้าการเกิดติดขึ้นมาตอนนี้เราจัดการได้ไหมอะไรนะครับ
ครับ
ซึ่งในเรื่องของวัคซีนเนี่ยต้องขอบคุณทางรัฐบาลทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทางท่านกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ เห็นความสำคัญของจังหวัดภูเก็ต
โอเค ครับ
แล้วต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่เห็นใจ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เข้าใจคนภูเก็ตว่า
ครับ โอเค
เราเป็นแหล่งที่สร้างรายได้กับประเทศนะครับ
ครับ ครับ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 ท่านผู้ว่าครับถามนิดหนึ่ง เที่ยวนี้
ครับ
เขื่อนมันแตกก็เพราะว่า มีการอนุญาตให้จัดปาร์ตี้3งาน3วันรวดนะฮะไอ้ Color Beach Side 3สถานที่3งาน3วันซ้อนนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าจากปาร์ตี้3งานนั้นมันก็เกิดระเบิดระเบ้อกันขึ้นมาเชื้อมันก็ระเบิดเลยใครอนุญาตครับและตอนนั้นเขาคิดอย่างไรจึงอนุญาตฮะ
ค่ะประเมินยังไงถึงอนุญาตให้จัด
อ๋อ เรื่องอนุญาตขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับท่านครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์ของภูเก็ตเป็นสีเขียวอยู่นะครับ
ฮะ
แล้วมาตรการก็ผ่อนคลายมาตลอดนะครับเราผ่อนคลายตลอดเพราะฉะนั้นแต่ว่ามาตรการในเรื่องของการที่จะรักษาระยะห่างสวม
ฮะ
ใส่หน้ากากอะไรต่างก็ยังมีอยู่นะครับทุกอย่างยังมีอยู่
ครับ
แล้วก็ในส่วนของทาง อำเภอกระทู้ทางรองผู้ว่าผมก็ส่งไปกำกับอยู่ตลอดนะครับแล้วไปเตือนทุกฝ่ายอยู่
ครับ
ก็ได้ให้ปฏิบัติตามระเบียบตามนี้อยู่ครับ
ครับ ครับครับ
ไอ้ตอนนั้นพอเกิดเหตุขึ้นมาเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
โอเค โอเคครับตกลงไอ้ปาร์ตี้นั้นระดับเทศบาลและระดับเทศบาลที่อนุญาตไปใช่ไหมครับไม่ใช่จังหวัดใช่ไหมฮะ
คือจังหวัดไม่ได้อนุญาตนะครับเพราะว่าในตอนนั้น เราดำเนินการตามมาตรการที่เรายังประกาศจังหวัดอยู่ครับเรามีมาตรการต่างๆอยู่
โอเค
อืม
โอเค ถามนิดหนึ่งนะฮะครั้งนี้หลายจังหวัดเขาเลือกที่จะออกมาตรการ ห้ามคนนอกพื้นที่เข้าไปในเขตของเขาหรือถ้าจะเข้าไปในเขตของเขาเนี่ยมันต้องมีกฎกติกาเยอะเลย
ตัว
แต่ดูเหมือนทางภูเก็ตยังสบายๆยังปล่อยฟรีอยู่ใช่ไหมครับ
เราไม่ได้สบายครับท่านครับ
อ๋อไม่ได้สบายนะ
เราไม่ได้
เป็นไงคะ
โอเค
ปล่อยฟรีครับเพียงแต่ว่า คือถ้าเรากักตัวไม่ให้คนเข้ามาเลยเนี่ยคือเศรษฐกิจของภูเก็ตนี่นะครับ
ครับ
เราอย่าง vision ที่เราวางไว้ว่าเราต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับวันนี้คนของภูเก็ตเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
ใช่ครับ ครับครับ
ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเราไม่มีรายได้เลยครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมคือเราทำคู่ขนานกันไปซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับ
โอเค
แล้วก็เรามีแผนที่จะเปิดในวันที่1 กรกฎาคมตามนโยบายรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือเป็นช่วงทดสอบระบบไปด้วยแล้วเรา
ค่ะ
โอเคโอเค
ก็หาทางแก้ปัญหาไปด้วยครับแต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยฟรีนะครับแต่เรามีมาตรการเข้มอยู่ครับ
โอเคโอเค เข้มอย่างไรครับในช่วงนี้ต่างถิ่นเข้าไปเราบอกว่าเข้าก็ได้ไม่ต้องกักตัวแต่เรามีความเข้มตรงไหนอย่างไรครับ
แต่เพียงแล้วไม่กักตัวแค่นั้นครับ ความเข้มตรงไหนอย่างไรก็คือมาตรการที่เราตั้งแต่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่สนามบินทางเข้าเรามี3ทางนะครับทางอากาศ
ฮะ บกเรืออากาศฮะ
ทางบ กเรืออากาศที่เรามีการตรวจเข้มทั้งสองทั้ง3ทางครับแล้วขณะเดียวกันเราก็มีเรื่องของการระบบติดตามตัวครับเรามีแอปพลิเคชันในการติดตามตัว
ครับ ครับ
คนที่เข้ามา
ครับ
อย่างถ้าเข้ามาเป็นคณะเนี่ยพักโรงแรมไหน
ครับ
เจ้าของโรงแรมก็จะต้องมาแจ้งแล้วจะมีเจ้าที่สาธารณสุขของเราไปคอยกำกับเพื่อจะได้ควบคุมให้ได้ครับ
ครับ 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 โอเคเอาเอาเอา
ติดตามตัว
เอาละครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ว่าครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าณรงค์ค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงครับเช่นกันครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะผู้ว่าณรงค์วุ่นซิ้วค่ะ
<laughs>